ยกระดับชีวิต ยกระดับจิต ปรับเปลี่ยนผังชีวิต ด้วยการเปลี่ยนจากระบบจิตวิญญาณภายใน ปรับเปลี่ยนพลังภายใน จากทุกอนูเซลล์ กระตุ้นทุกอนูเซลล์ของคุณให้ตื่นรู้ และกระตุ้นธาตุรู้ของคุณให้เปิดรับอริยทรัพย์ภายในภายนอก พร้อมเจอโค้ชออนที่ งานสัมมนา ณ กรุงเทพมหานคร วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 เวลาบ่ายโมงตรงถึง 5 โมงเย็น งานนี้มีสิ่งลุ้นระทึกเยอะแยะมากมาย สนใจทักโค้ชออนมาได้ที่กล่องข้อความเพจ โค้ชออน Spiritual and Energy Expert ปรับสมดุลพลังชีวิต มาปรับสมดุลพลังชีวิต ปรับสมดุลพลังจิต ยกระดับจิตวิญญาณของคุณให้เต็มเปี่ยมไปด้วย อริยทรัพย์ภายในและภายนอก มาจูนปรับจิตวิญญาณของคุณให้เชื่อมกับจักรวาลกับโค้ชออนได้ที่ งานสัมมนาวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ด้วยรักและปรารถนาดีโค้ชออน ผู้เชี่ยวชาญทางด้านพลังงาน ด้านจิตวิญญาณ และ ศาสตร์การโปรแกรมจิต